ต้องบอกว่าที่นี่คือฟาร์มสเตย์ ที่คนที่บางทีมาเที่ยวแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเฮ้ยปล่อยปล่อยอย่าดึง ติด กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดอะไรวะเนี่ย พอเหงื่อเริ่มออกปุ๊บเราต้องไปสปาเขาเรียกสปาสุ่มไก่ ขี้ใครจริงๆ ขี้ใครจริงๆเหมือนเราได้ทำกิจกรรมทั้งวันน่ะ มีหลวงพี่มาบิณฑบาตนิมนต์ครับหลวงพี่ท่านก็มีพาหนะคู่ใจ
จำพระในเฟซที่ขี่ม้าบิณฑบาตได้ไหม
จากสนามบินเดินทางมาถึงที่อาสาฟาร์มสเตย์เนี่ยระยะทางก็ประมาณ 36 กิโลโดยประมาณนะครับขับรถจริงๆก็มาเรื่อยๆชิวๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับเรามาแบบว่าไม่ได้รีบเจอข้างทางอะไรสวยๆแล้วก็ถ่ายเก็บมานะครับ เดินทางง่ายถนนดีแล้วก็มีป้ายอะไรเลยเปิด map มาก็ถึงเลย เอาละโอ้โหสวัสดีครับนี่มาพร้อมเด็กแก๊งเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่อาสาฟาร์มสเตย์เจ้า
พร้อม เอาละตรงนี้ก็คือที่พักของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ำนี้คุณพอชจะพักบ้านหลังนี้นะคะ
เอางี้ดีกว่าเนี่ยถ้าคนจะมาเนี่ยนี่มีกี่ห้อง
ทั้งหมดของเรามีแค่4ห้องค่ะ
มีแค่4ห้อง
มีแค่4ห้องค่ะใครอยากจะมาก็ต้องจองหน่อย
มีแค่ 4 ห้อง ต้องจองก่อนแต่ว่ามันก็จะได้ความเป็นกันเองใช่ไหมที่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอยากจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเพื่อนมาเที่ยวบ้านเพื่อน มาทำกับข้าวกินกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ขึ้นไปดูห้องกันนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพอสเลยไปดูห้องพอสเลย มันก็ feel แบบอย่างที่พี่อ่านบอกเนอะมันก็เป็น feel แบบ เหมือนมาบ้านเพื่อนมันให้ความรู้สึกเหมือน มาอยู่บ้านเพื่อนจริงๆมีความเป็นกันเองนะดูจากบรรยากาศดิเห็นไหมที่พักเราเนี่ยมองออกไปเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบต้นข้าว สวยๆโล่งๆดูเขียวไปหมดเนี่ย กิจกรรมวันนี้ที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้าง
กิจกรรมที่เราจะต้องเริ่มก็คือตอนนี้คุณพ่อจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดมะฮ่อมชาวนาเหมือนพี่อัน
ชุดที่เก็บเป็นชุดนี้
ที่พี่อัน ใช่เลย เสร็จแล้วเราจะไป ทดลองปลูกข้าว เรามีแปลงสาธิตค่ะดำนามันจะมีแปลงสาธิตอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็เราจะไปดูสวนยางพารา
ดำนาอย่างนี้เหรอ อ๋อ อ๋อสวนยางพารา
เราจะไปลองกรีดยางพารา
โอ้โหได้หลายอย่างเลยเนี่ย
ได้แล้วเสร็จแล้วทำงานเหนื่อยๆปวดหลังปวดเอวเราก็จะต้องไปทำสปา
โอ้ไปทำสปาด้วย
สปาสุ่มไก่ค่ะใช่
อ๋อเคยเห็น
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปลองใช่เราจะต้องไปลองเราจะต้องไปลอง
ที่ทาหน้าขาวๆเลยใช่ไหม ครับผมอันดับแรกขอเปลี่ยนชุดมาห้อมก่อน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างนะคะ
โอเคครับผมได้ครับผม
ค่ะ
เอาละ เปลี่ยนชุดโอ้โหชอบหมวกเลย ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันนะฮะ อ๋อไม่ใช่ เอาละ <laughs> พอได้ไหมครับ
เอาล่ะพี่อันพร้อม พอได้พอได้ค่ะชาวนาชาวนาไม่ใช่ชาวนาปลอม
กิจกรรมที่เรามาทำที่อาสาฟาร์มสเตย์นะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็น route ของเขานะเวลาคนมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาถึงจะมาจุดนัดพบที่เราได้ไปเจอก่อนนะก็จะเป็นโซนที่เป็นเหมือนโรงอาหาร เขาก็จะมีแบบว่ามีหม้อต้มมีอะไรก็คือเขาทำอาหารให้เราดูตรงนั้นเลยและอาหารที่เราได้กินเนี่ยก็จะเป็น น้ำเงี้ยวอร่อยเป็นน้ำเงี้ยวตีนไก่และอีกอย่างหนึ่งอีกเมนูหนึ่งที่ไม่เคยกินแบบนี้นะก็คือข้าวซอยไก่เขาใช้กะทิสดซึ่งมันก็จะมีความหอมกะทิอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ สูตรคุณย่าเขาบอกว่าเป็นสูตรคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่เขาจะกินอาหารแบบว่าเป็น อาหารพื้นถิ่นดั้งเดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เรากินข้าวเสร็จชิลๆอารมณ์อร่อยชมวิวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือสถานที่เนี่ยต้องบอกก่อนมันก็จะเป็น feel แบบว่าตามชื่ออาสาฟาร์มสเตย์ที่นี่เขาก็จะมีปลูกข้าวมีต้นยางด้วยเขาก็ขายจริงด้วยนะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่เวลามีไกด์มาเนี่ย ก็เขาจะมาเหมือนสาธิตให้ดูผมก็ได้ไปกรีดยางก็จะมีโซนต้นยางของเขาเนอะเพราะนั้นเราก็ได้ไปดูวิธีทำนะซึ่งก็ มันไม่ยากสำหรับผมอยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ลองดู เอาละ เฮ้ยพอได้อยู่ แค่นี้เอง โอ้โธ่
ถ้าคุณพ่อสนใจ จะทำจริงๆกรีดยางพร้อมกับพี่ไทยจริงๆพรุ่งนี้ตอนประมาณตี
สนใจกรีดยาง
4พี่ไทยจะเริ่มกรีดยางเพราะว่า
นะครับ
1เช้าเนี่ยคน1คนจะต้องกรีดได้ประมาณ 200-300 ต้น ต่อวัน
ตี 4เหรอ <laughs> เฮ้ยเจอกันเลยเจอกัน <laughs> เฮ้ยไม่ตอบเลยอ่ะ
<laughs>
เรากรีดยางเสร็จปุ๊บคราวนี้มาสันหลังของชาติแล้ว มาฝึกดำนาเฮ้ยปล่อยปล่อยอย่าดึง ติด
เวลาเดินครับเขาจะมี step นะครับเดินในโคลน
ยังไงครับ
เวลาก้าวลงไปปุ๊บก่อนจะยกให้ยกส้นขึ้นก่อนครับ
อ๋อ
แล้วก็ยกเท้าขึ้นเลย มันจะไม่ดูดครับ
ฟึบ ยกส้น
ยกส้นแล้วก็ยกเท้าขึ้น
ฮึบ
ไม่ดูด ครับผม
โอเคฮึบ โอเคเข้าใจแล้ว
โอเคครับผม
นี่คือเคยไปทำมาแล้วนะจริงๆเรื่องดำนาเนี่ยแต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อยืนไปต้องยกส้นก่อน เพื่อแบบไล่อากาศเวลายกขาจะได้ง่ายแต่ถ้ายกตรงๆดึงไม่ออก
เวลาปลูกนะครับ จับเหมือนเมื่อกี้
ครับ
ครับผม ปลูกปักลงไปเลยครับ หนึ่งต้น หนึ่งหน้าต่อหนึ่งคนนี่ก็4ต้นครับ
อุ้ย
ได้ไหม
<laughs> ได้
ครับระยะห่างก็20 เซนครับผม ได้ไหมครับ โอเค ตรงสวย ก็จะพอประมาณครับเราไม่เอื้อมมาก4ต้น
สี่ต้นอ๋อเราไม่เอื้อมมากก็คือว่าเราไม่สี่ต้นนี่คือเราไม่ต้องขยับขา
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
นี่ทำไมของผมมันดูเอียงๆไม่เป็นไรไม่ล้มไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่ล้มไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม
คือผมชอบเอียงๆอย่างนี้ผมพูดไปงั้นแหละ
ชอบ
ตอนสมัยเด็กๆเชื่อไหม เข้าใจว่าการดำนาคือดำน้ำ
ดำเข้าไปเงี้ย
นึกว่าแบบดำเข้าไปแล้วก็ อันนั้นคือตอนเด็กคิดไป
คุณพอทราบไหมครับว่าข้าวหนึ่งต้นนี่
เนี่ย
ปริมาณเม็ดข้าวได้เท่าไหร่
อุ๊ย เป็นพันไหม
ก็ ถ้าเป็นหุงเป็นข้าวสวยก็1ช้อนของเราเนี่ยครับ1ต้น
หนึ่งต้นคือได้หนึ่งช้อน
ครับผม
เข้าใจแล้วว่าชาวนาเหนื่อยขนาดไหนหนึ่งจิ้มเนี่ยหนึ่งที่เรา
โดยประมาณ
ดำนาลงไปเนี่ยคือข้าวหนึ่งช้อน เมื่อวานกินข้าวได้10 ช้อนเอง <laughs> ก็คือ
จิ้มเป็นชั่วโมงได้ไม่ถึงจาน
จิ้มเป็นชั่วโมงได้10 ช้อนได้ไปถึงจานเลยมันก็มีข้าวยากอยู่ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องการยืนการเดินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ยืนง่ายนะมันจะล้มก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่สนุกก็ได้เรียนรู้ว่าเขาทำยังไง พอเราเปียกๆอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเหงื่อเริ่มออกแล้วไง พอเหงื่อเริ่มออกปุ๊บเราต้องไปสปา เอาละ ผมพร้อมแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวค่อยถอดเสื้ออ๋อนี่อันนี้ยกลอยไว้
ยกลอยไว้เพื่อที่จะนี่ไงคะสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เราจะต้มสมุนไพรไว้ข้างใน
อ๋อต้มสมุนไพรไว้ข้างใน
แล้วก็จะมีเก้าอี้ข้างในแล้วก็นั่งเก้าอี้อยู่ข้างในเป็นแม่ไก่ฟักไข่
แล้วเราก็นั่งเก้าอี้อยู่ข้างใน โอเค
พร้อมนะคะ
เอาพร้อมครับ
ค่ะ
เขาก็เลยใช้แบบว่า ก็เหมือนมันมีหม้อต้มนะฮะแล้วเขาก็จะมีสมุนไพรของเขาเนี่ย10เขาบอกว่า10กว่าชนิดนะไม่แน่ใจน่าจะมา13ก็เป็นสมุนไพรก็เอาไปต้ม แล้วเราก็ใส่ตัวเราลงไปในนั้นคลุมผ้าแต่ยังไม่จบแค่นั้น เขาใช้ ธนาคารเนี่ย มาพอกหน้าให้เราด้วยก็เป็นเหมือนแบบสปาสุ่มไก่ ก็ถือว่าเป็นแบบอีกกิจกรรมหนึ่งที่รู้สึกผ่อนคลายนะเพราะ ถ้าได้เห็น ในคลิปอะไรเรามีถูขี้คงขี้ไคลเฮ้ยรู้สึกสะอาดอันนี้บอกให้คุณผู้ชมได้เลยว่าตอนนี้ คือข้างในทั้งตัว ลูบไปดูสกปรกมากเลยอะ ขี้ไคลจริงๆ ขี้ไคลจริงๆเฮ้ยขี้ไคลจริงว่ะ เนี่ยเป็นดำๆเห็นไหม แต่ว่านั่งไม่ได้นานนะก็ประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพราะว่ามันจะขับเหงื่อเดี๋ยวเราจะเหนื่อยเกินไปไงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาทำกับข้าวตอนเย็น แล้วก็อยู่นั้นประมาณ15 นาที เฮ้ยสดชื่นดีสบาย ระหว่างทางที่เราเดินกลับเนี่ยเราก็ยังได้เดินชมทุ่งข้าวเนี่ยชิลๆสบายๆแล้วตกเย็นแล้วเนี่ยอากาศมันแบบ สดชื่นเย็นสบายตัวเปียกเหงื่อมาโดนลมเย็นๆอ่ะพร้อมอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จสดชื่น ลงมาฟึบนึกว่าจะได้กินข้าวอ๋อเปล่าครับมาที่นี่ต้องช่วยกันทำกับข้าว อันนี้คือ signature เขาเหมือนที่เขาบอกตลอดเวลาว่ามาที่นี่เหมือนมาบ้านเพื่อนมีความเป็นกันเองเพราะฉะนั้นถ้าจะกินข้าวคุณมาบ้านเพื่อนคุณที่เพื่อนทำคนเดียวได้ที่ไหนล่ะครับ อาหารที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ใส่รสดี <laughs> กินได้แต่มันจะกินไม่ได้ อร่อยจะตาย
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ
เอา โอ้ยเราลุยเลยฮะ
น้ำพริก อ่อง
เมนูของเราวันนี้
เมนูของเราวันนี้มีทั้งน้ำพริกอ่อง มีทั้งน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอ่องพริกนม
หมูย่างไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ค่ะมาเหนือต้องไส้อั่วผักกาดจอผักกาดจอต้องชิมนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของไร่อาสาเลย
อ๋ออันนี้ขึ้นชื่อ
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็
ห่อนึ่ง
ห่อนึ่งหมูใส่วุ้นเส้น
ครับ ไม่ข้าวเหนียวจิ้ม
ปั้นข้าวเหนียวจิ้ม จิ้มน้ำพริกอ่อง
อย่างนี้แหละฮะ
อร่อย
อ๋อ เหมือนเราได้ทำกิจกรรมทั้งวันน่ะเสร็จแล้วยังได้มากินอาหารอร่อยอย่างน้อยเนี่ยอย่างแรกคนที่จะมาที่นี่ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่ชอบ ธรรมชาติแล้วก็ชอบอะไรที่เป็นทุกอย่างดูเป็นพื้นถิ่นและดูเป็นมีกิจกรรม
ความที่เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เด็กๆด้วย เพราะว่าสมัยนี้เด็กๆสมัยนี้แทบจะไม่รู้จักควาย เขาห่างไกลจากธรรมชาติ ถ้าสมมติว่าครอบครัวมา เราก็จะมีกิจกรรมที่สามารถ ทำได้ร่วมกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆด้วย
ก็ เป็น Family Trip อย่างนี้เนาะกิจกรรมครอบครัว
ใช่ค่ะ กิจกรรมครอบครัวค่ะ
ครับเหมือนเรามาที่นี่เราได้สัมผัสคนพื้นที่ ได้สัมผัสคนพื้นที่ได้ความเป็นกันเองได้ความเป็นแบบเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนมันเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนมาที่นี่เหมือนแบบเหมือนช่วยเหลือกันมากกว่าบางทีเรามาเจอคนที่ไม่รู้จักกันเราก็ยังมากินข้าวเย็นร่วมกัน เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็นแนวแบบเนี้ยเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมาเจอมารู้จักคนใหม่ๆมาร่วมทำกิจกรรมใหม่ๆด้วยกันแสดงว่า ทุกอย่างที่เอามา รวมทั้งพื้นที่หรือทั้งหมดเนี่ยก็คือแบบอยากให้อนุรักษ์ไว้หมดเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
อยากให้เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติคงอยู่เอาไว้แบบนี้
ใช่ แล้วก็เราสามารถ ชักชวนชาวบ้านมาทำงาน หรือมาทำกิจกรรม หรือมาทำความ เขาเรียกอะไรอะ ทำงานร่วมกัน ทั้งทำให้คนมาเที่ยวได้มีประสบการณ์ดีๆ ทั้งทำให้ชาวบ้านมีรายได้
คือบรรยากาศตอนเช้ามันก็ยิ่งดีเลยนะแล้วว่านั่งชิลดูบรรยากาศแสงเริ่มมา ทุ่งข้าวสวยๆแบบนี้นั่งสักพักกินข้าวเสร็จประมาณ 7:30 มีหลวงพี่มาบิณฑบาตนิมนต์ครับหลวงพี่ท่านก็จะขี่ม้ามาบิณฑบาตก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันที่แปลกที่พระท่านขี่ม้ามาเพราะว่าแถวนี้ก็ได้ไปคุยกับท่านอยู่นะว่าแถวนี้แบบว่า มันไกลอ่ะ เดินไกลอ่ะ ท่านก็มีพาหนะคู่ใจ เที่ยวโฮมสเตย์กางเต็นท์เราชอบอะไรแบบนี้เพราะว่าการเที่ยวอะไรแบบนี้มันเหมือนมันได้มิตรภาพดีๆมันไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้นแต่มันเป็นการสบายใจมากกว่ามันได้พบเจอคนใหม่ๆบางทีการพักผ่อนของผมก็ไม่ใช่การที่ต้องไปนอนโรงแรมดีๆแต่การพักผ่อนของผมมันเหมือนได้มาเจอมิตรภาพดีๆ ได้มาเจอผู้คนดีๆได้มาเจอสถานที่ดีๆได้มาเจออะไรใหม่ๆที่มันดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวผมก็จะชอบแบบนี้อยากได้ลองอะไรใหม่ๆแนะนำมาโฮมสเตย์นะฮะมันก็จะได้อะไรเยอะ